On Roblox คลิปวันนี้พี่ OHMAN ไม่ได้เป็นคนนำทีม
แต่ว่าเป็นเบคอนนำทีมเองเพราะว่า OHMAN โดนปีศาจตุ๊กตาสุดสวยจับตัวไป เรามาดูกันดีกว่าว่าเบคอนกับคุณยายจะช่วย OHMAN ได้หรือเปล่า
ช่วยหน่อยนะเบคอน สตาร์บัค
ร้านกิฟเกมฮาร์ดราคาถูก
ทักหาแอดมินชำระเงินรับของทันที ผ่านเซิร์ฟวีเพียง ห้า นาทีเท่านั้น บริการเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง คุ้มสุดๆพี่
คุ้มสุดๆไปเลย OHMAN
OHMAN จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะน้องๆ อย่าลืมไปกดกันล่ะ Let's go ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย Oh my god แกนนี่กับเบคอนช่วยฉันด้วย
คุณยายแกนนี่ OHMAN ได้บอกอะไรคุณยายหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเองก็ไม่รู้เลยอะเบคอน
แต่ผมได้ยินเสียง OHMAN เขาบอกว่าให้ช่วยฉันด้วย แต่ว่าหน้าคุณยายน่ากลัวมากเลยนะครับกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สิบสอง วันนี้อยู่กับขบวนการเบคอนคนเดียวเท่านั้น
อะไรของแกเนี่ยเจ้าเบคอนฉันด้วยสิ
ผมว่ารีบไปดีกว่านะครับคุณยาย ไปครับคุณยายอึ๊บเฮ้ยเก็บลูกอมก่อนครับ OHMAN เกิดอะไรขึ้นนะน้องๆเออถ้าเกิดน้องๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกเบคอนหน่อยนะว่าพี่ OHMAN เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเบคอนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม เจ้า OHMAN นี่นะ จะพลาดท่าให้ปีศาจได้ปกติมันต้องเป็นฉันไม่ใช่เหรอเบคอน
นั่นสิครับผมว่านะวันนี้ OHMAN เขาต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยคุณยายจึ๊บเรารีบไปช่วย OHMAN กันดีกว่าจึ๊บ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 นี่เอออาบน้ำกันดีกว่า
เจ้าเบคอนลงมาเดี๋ยวนี้เลย
อะไรกันครับคุณยาย
ทางไปมันอยู่ข้างหน้านี่ข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
เออใช่เหรอโอเค let's go ว้าวบึบบึบบึบยิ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 บโบจิตาโบจิตะของฉัน
นี่เบคอน รีบไปช่วย OHMAN เดี๋ยวนี้เลย เธอจะมายืนเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออปกติ OHMAN จะต้องเป็นคนนำนี่นะคุณยายสำหรับท่านผู้ชมนะวันนี้พี่เบคอนจะมา entertain คลิปเองเพราะว่า OHMAN ไม่อยู่แล้ว OHMAN โดนจับ เย้ OHMAN โดนจับ
เบคอน แกนี่รัก OHMAN จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
คุณยายผมว่านะเราต้องกระโดดลงไปตรงนี้แล้วล่ะงั้นเดี๋ยวผมนำดีกว่า เอ้าคุณยายลงไปก่อนแล้วตามไปดีกว่าปกติต้องเป็นเบคอนนำนี่
เร็วๆเลยเจ้าเบคอน แกมักจะเสียเวลาเสมอเลยนะ กว่าจะมาช่วยฉันแต่ละทีเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ก็ผมมีโปจิตะอยู่นี่นะ
อะไรของแกคือโปจิตา
ไปดีกว่าไม่บอกหรอกฮ่าฮ่าต้องไปรีบไปช่วย OHMAN แล้วเดี๋ยวไม่มีเงินเดือนจึ๊บจึ๊บจึ๊บคุณยายตามมาเลยเฮ้เฮ้ โอ้แมนไม่อยู่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยจืมว้า checkpoint ว้าว ยิ้มตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เบคอนอย่ามัวแต่เล่นรีบๆไปเร็วพ่อแม่เขากำลังเดือดร้อนอยู่นะ
อ่าโอเคครับคุณยายยูวิจิววิจิวฮ่า อึบจิบจิบโอเลโก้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 แบบไม่มีอีโก้ คุณยายแกนี่ไม่รอเลยยายแก่คนนี้นี่
นี่ฉันได้ยินนะว่าแกพูดอะไรน่ะ
แอบขอโทษครับ จิบจิบว้าลูกอมลูกกวาดลูกอมลูกกวาดผมจะกินอันนี้จะกินอันนี้จะกิน
สมน้ำหน้า <laughs> ใครเขาใช้ให้กินลูกกวาดตรงนี้กันเล่ามันเป็นเมืองของปีศาจ
แต่ผมว่าหน้าคุณยายแกนี่ก็เหมือนปีศาจนะครับ
เจ้าเบคอนนะเจ้าเบคอนเจ้าเด็กคนนี้นี่ฉันไปแล้วฉันไม่รอนายดีกว่า
นี่เอาคุณยายแกนี่เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่านะไม่น่าจะโกรธมันด้าดาดาดาโบจิตะสุดน่ารักเมืองนี้สนุกจังเลยโอแมนก็อยู่ข้างหน้าแต่ว่าโอแมนโดนจับตัวไป ว้าวข้างหน้ามีลูกอม Let's go นี่จิบจิบจุกจุกจุกฮ่าได้ยินโอแมนพูดบ่อยมากมากเลยจิบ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 คุณยายแกนี่โกรธเราแน่ๆเลยไม่เป็นไร
เร็วๆได้ไหมเนี่ยฮะแกเนี่ยฮะเร็วๆฉันจะรอแกอยู่หน้าประตูตรงนี้นะเบคอนฉันนะฉันว่านะโอ้แม่ต้องรำคาญแกแน่ๆเลยนะเจ้าเบคอน
โอ้แมนเขาไม่เคยรำคาญผมเลยครับคุณยายเอา คุณยายปล่อยให้เบคอนคุยคนเดียว คุณยาย พี่สาวจับโอแมนมาหรือเปล่าครับ
ว่ายังไงเจ้าเบคอนสุดน่ารักเธอจะมาช่วยโอแมนเหรอ
ใช่แล้วครับพี่สาวคุณยายแกนี่ไปไหนล่ะครับพี่สาว
อยู่ข้างในนะ
ผมขอเข้าไปได้ไหมครับ ได้เลยเบคอนผมเอาโบจิตะเข้าไปด้วยแล้วขออนุญาตไปช่วยโอแมนได้ไหมพี่สาว
ได้เลยเบคอน ถ้านายผ่านฉันไปได้ก็ลองดู
อันนี้ ไปดีกว่าขอเข้าไปนะครับจิ๋ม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  ทำไมพี่สาวเมื่อกี้พูดแปลกๆนะ
อยู่ไหนนะเบคอนสุดน่ารักของพี่
โอ้คุณยายแกนี่เข้ามาหลบอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ
ฉันไม่อยากคุยกับนายข้างนอกมันมีตุ๊กตาผีอยู่นะ
แต่ผมว่านะคุณยายแกนี่เหมือนผีมากกว่า
ฉันไม่คุยกับแกแล้วฉันไปดีกว่าเจ้าเด็กปากไม่ดี
อันนี้ ไม่เป็นไร งั้นขบวนการ เบคอนจะออกลองเอง จิ๊บจิ๊บจิ๊บเฮ้ยพี่สาวไปหรือยังนะจิ๊บจิ๊บจิ๊บกดปุ่มอุ้ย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 เออเออพี่สาวยังถามหาเราอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราต้องหาปุ่มกดแล้วเพื่อนเพื่อนเฮ้ จิมจิดิมจิดิมจิดิมชอบไหมเบคอนมาคนเดียวแบบนี้ จึ๊บจิดิมจิ๊บจิ๊บพี่สาวอยู่ไหนนะ จิ๊บหาพี่สาวไม่เจอแล้วเว้ยเว้ยเว้ยพี่สาว
เบคอนสุดน่ารักของ
พี่สาวยังตามหาเราอยู่เลย
พี่
หลบก่อนว้ายว้ายช่วยด้ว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 ย พี่สาวหายไปแล้ว พี่สาวหาเราไม่เจอแน่ๆเลย
เฮ้ยแกนี่ชักช้าจริงๆเมื่อแต่เรียกพี่สาวพี่สาวอะไรของแกเนี่ยเบคอน
คุณยาย ผมนี่นะต้องช่วยOHMANให้ได้เลยเอ๊ะเดะ คุณยายรอผมด้วยคุณยายเกนนี่ไม่เคยรอเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บวะลูกอมลูกอมลูกอมคุณยายเกนนี่ไม่รอเราเลยยายคนนี้นี่นะขี้หงุดหงิดจริงๆจึ๊บว้าว เอ๊ะเอา เอ๊ะชิงช้าสวรรค์เย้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 ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์สนุกจังเลย
เบคอนระวังตกนะหลาน
โอเคครับคุณยายผมไม่ตกหรอกนี่แน่โบจิตะอยู่กับผมผมไม่ตกเด็ดขาดเลยคุณยาย จึ๊บว้ายคุณยายแล้วแล้ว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 
เฮ้ยฉันนี่รำคาญแกจริงๆเลยโอ้แมนอยู่โอ้แมนจะไม่ว่าฉันอะไรขนาดนี้เลย
เฮ้เพราะว่าโอแมนเขากลัวคุณยายยังไงล่ะ
เขารักฉันต่างหากล่ะ
คุณยายใช่คุณยายเดียวกับ Tortorpedo หรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
เอ้าคุณยายตกเอ๊ะ ยิ้มยิ้มยิ้มประตูจิ๊บจิดิบจิดิบจิดิบเย้คุณยายผมมาถึงนี่แล้ว เออคุณยายเหมือนผมเห็นโอแมนอยู่ข้างหน้าเลยนะคุณยาย
ใช่หรือเปล่า
เอ้ยเบคอนช่วยฉันด้วยโอ้โหมากับคุณยายแกนนี่เลยเหรอ เข้ามาช่วยฉันด่วนๆเลยฉันรออยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วเบคอนเฮ้ยเฮ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ยฉันวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เบคอนนายว่าโอแมนน่าช่วยไหมอ่ะ
ผมว่าไม่อะแต่ก็ต้องเข้าไปช่วยยึบ โอ้โอ้ โอ้
เจอกันอีกแล้วนะเจ้าเบคอนสุดน่ารักอย่าคิดว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆ
ผมต้องสู้กับพี่สาวนี่คุณยายมาเลยโอแมนรอแป๊บนึงนะ
ได้เลยเบคอนฉันรออยู่เนี่ยแหละ
พี่สาวใส่เค้ก
ฉันจะไม่ออมมือให้แก
พี่สาวอย่าทำร้ายผมเลย จิ้ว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 ว้าวสวยมากๆเลย
เฮ้ยเบคอนรีบๆสู้สักทีเธอหนาวนายมาสวยอะไรไม่สวยอะไรเนี่ย
โอแมนนี่นายตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
หันไปสู้ก่อนเบคอน
เฮ้ยโอแมนไม่คุยกับเราเดี๋ยวกลับไปสู้กับพี่สาวจิ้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 ว
มานี่มามะเจ้าเบคอนฉันจะ
พี่สาวปล่อยเบคอนเดี๋ยวนี้นะ
อย่าจับโมจิตะโมจิตะช่วยฉัน โมจิตะเสกลงมา
ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเจ้าเบคอน
ช่วยเพื่อนก่อนแน่
เฮ้ยเย่เย่เย่ขอบคุณมากเลยนะครับคุณยายแกนนี่กับเบคอน
ไม่เป็นไรเลยโอ้แมนฉันว่านะนายกระจอกเกินไปฉันไปก่อนแล้ว
เบคอนกลับมารอฉันก่อน
คุณยายเราโดดลงไปกันก่อนดีกว่า
เฮ้อคุณยายกับเบคอนไม่รอพี่โอแมนเลยเฮ้ยสองคนนี้นี่อะไรกันเนี่ยไหนบอกว่าจะมาช่วยเราไงปะโถเอ้ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe